สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลครับที่จะลงสนามกันในค่ำคืนวันนี้ครับ วันจันทร์เนี่ยยังมีโปรแกรมฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกมาได้พูดคุยกันนะครับ ก็เกมที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันจะเป็นเกมที่ทีมชาติโปรตุเกสครับจะเปิดบ้านพบกับทางลักเซมเบิร์กนะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครอยากจะเข้ามาพูดคุย หรือว่าจะเข้ามาสอบถามคู่อื่นนอกจากคู่โปรตุเกสแล้วนี่นะฮะก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ @ตูน33 นะฮะฝาก add กันเข้ามาด้วยนะครับ ก็ไปดูสภาพความพร้อมมาหน่อยฮะทางฝั่งโปรตุเกสนี่ผลงาน 5 เกมหลังสุดโอ้พวกเขาชนะรวดแล้วก็เป็นการชนะแบบ clean sheet ด้วยนะครับ สภาพทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แนวรุกมีทั้งเบร์นาโดซิลวากอนซาโล รามอส ราฟาเอล เลอานะครับ เกมรับมีทั้งอันโตนิโอซิลวากองหลังดาวรุ่งจากเบนฟิก้า จะเล่นกับทางด้านของรูเบนดิอาสนะฮะขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็คาดว่าอาจจะได้พักในเกมนี้นะครับ แนวรุกเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็นกอนซาโล รามอสที่ปีหน้าจะไปอยู่กับเปเชก็จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะ ส่วนลักเซมเบิร์กเนี่ยนะฮะการทำทีมของ Head Coach ทางลุคโฮครับผลงานใช้ได้เลยครับ5นัดเนี่ยไม่น่าเชื่อครับ พวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึง 3 แล้วก็เป็นทีมที่ช่วงหลังเนี่ยเคี่ยวขึ้นเยอะเลยนะครับ กลายเป็นว่าไม่ใช่ทีมรองบอลของยุโรปอีกต่อไปนะครับ คู่นี้ก่อนเริ่มเนี่ยทางทัพโปรตุเกสเนี่ยต้องยิงทางฝั่งของลักเซมเบิร์กเนี่ยถึง 4 ลูกนะครับ ซึ่งโอ้โหโหดมากนะฮะเพราะว่าปีนี้เนี่ยลักเซมเบิร์กผลงานค่อนข้างโอเคครับชนะทั้งไอซ์แลนด์ชนะบอสเนียนะอันนี้ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าลิกเซนไตน์เนี่ยนะฮะก็ขออภัยทางลักเซมเบิร์กเนี่ยก็น่าจะแพ้ทางโปรตุเกสแหละ แต่เพียงว่าแพ้ไม่เยอะครับ เพราะว่าโอ้โหช่วงหลังเนี่ยเหนียวแน่นแล้วก็ผลงานค่อนข้างดีขณะเดียวกันเนี่ยถ้าทางฝั่งโปรตุเกสโรนัลโดเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ก็คงไม่ได้จะโฟกัสอะไรมากมาย อาจจะเน้นเพียงแค่ 3 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าโปรตุเกสอาจจะยิงได้แค่ 2 ลูก อาจจะชนะแค่ 2-0 อาจจะยิงไม่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นมองไปที่ทางฝั่งของลักเซมเบิร์กดีกว่าครับ แพ้แต่แพ้ไม่เยอะนะครับอ่ะรับฟังทัศนะกันแล้วอยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ @ตูน33 ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ